วิชาวิทยาศาสตร์ป .1 ตอนสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง บริเวณต่างๆมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นหากสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปจะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ ถ้าสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปจะเกิดอะไรขึ้นนะเด็กๆลองคิดตามสิคะ เรามาดูภาพตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ เด็กๆเห็นอะไรไหมคะ ใช่แล้วค่ะ น้ำในบึงแห้งขอดเลยค่ะ เกิดจากอะไรเอ่ย เกิดจากฝนไม่ตกตามฤดูกาลทำให้น้ำในบึงแห้งนั่นเองค่ะ เรามาดูภาพต่อไปเลยค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือน้ำท่วมไร่ข้าวโพดนั่นเองค่ะเกิดจากสาเหตุอะไรนะ ใช่แล้วค่ะเกิดจากฝนตกหนักจนน้ำท่วมไร่ข้าวโพดนั่นเองค่ะจึงทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหายนั่นเอง แล้วสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปมีสาเหตุเกิดจากอะไรบ้างนะ ปัจจัยแรกคือ 1. สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่นการเผาฟางในนาข้าวที่เก็บเกี่ยวเมล็ดข้าวแล้วทำให้สิ่งมีชีวิตในดินเช่นแมลงไส้เดือนปูนา หนูนาที่หลบหนีไม่ทันก็จะตายไปด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีสาเหตุอื่นอีกนะคะที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ เช่นการถางป่าทำสนามกอล์ฟ การถางป่าเพื่อสร้างเขื่อน การถางป่าทำไร่เลื่อนลอย และการถางป่าทำที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ และอย่างที่สองคือสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปโดยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ยกตัวอย่างเช่นแม่น้ำแห้งขอดในฤดูแล้งพืชน้ำทุกชนิดจะแห้งตายหมด ปลาบางชนิดจำศีลอยู่ใต้โคลนปลาบางชนิดและสัตว์น้ำอื่นๆเช่นกุ้งหอยปูจะต้องไปอยู่อาศัยในแหล่งน้ำอื่นๆหากย้ายแหล่งที่อยู่อาศัยไม่ทันก็จะตายไปค่ะ นอกจากนี้ ยังมีไฟป่า พายุ แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด น้ำท่วม โอ้โห น่ากลัวจริงๆเลยใช่ไหมคะ และเมื่อสภาพแวดล้อมซึ่งเป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์ถูกทำลายพืชและสัตว์ในแหล่งที่อยู่อาศัยนั้นก็จะถูกทำลายไปด้วยไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีอาหารไม่มีที่ขยายพันธุ์ในที่สุดพืชและสัตว์ก็จะสูญพันธุ์ไปนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูตัวอย่างของสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ปัจจัยที่ทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ เรามาทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ ให้นักเรียนสังเกตภาพทั้งสองภาพ แล้วตอบคำถาม2ข้อค่ะ โดยการอัดคลิปวิดีโอส่งนะคะ 10 คะแนนค่ะ ข้อที่ 1 ถามว่า ภาพที่ 1 และภาพที่ 2 แตกต่างกันอย่างไรคะ ข้อที่ 2 หากสภาพแวดล้อมถูกทำลายไปจะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆลองส่งคำตอบมาให้ครูนกเล็กดูนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย